The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน 7 บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน 7 บาปนะฮะ ซึ่งในวันนี้เลยพี่ก็จะไม่ได้ไปลง PP แต่ว่าในวันนี้พี่ก็จะไปพูดถึงนะครับอุปกรณ์เทพที่ตอนนี้นะฮะทางตัวเกมเขาก็ได้จะแจกนะครับ จะมีการแจกของเทพ หรือว่าอุปกรณ์เทพในช่วง patch นี้นะครับ patch ที่จะถึงใน patch นี้ของเซิร์ฟเอเชียเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าของเทพชิ้นไหนมันน่าใช้มันน่า craft หรือว่าเอาขึ้นมาเล่นในทีมนะฮะ ก็นานๆทีจะมีความรู้บ้างนะจานคือปกตินี่คือแบบขี้โม้ไงไปเล่น PP แล้วก็ขี้โม้นะฮะเด็กๆก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยช่องนี้มันขี้โม้หรือเปล่ามันเล่น PP แล้วมันแบบมันชอบขิงอะนะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงความรู้บ้างแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใกล้ patch แจกของเทพแล้วนะฮะถ้าตามเซิร์ฟเกาหลีก็แจกไปแล้วแต่ว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยรู้สึกจะเป็น patch นี้นะครับ patch นี้นะที่จะถึงเนี่ยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันโดยที่คลิปนี้ผมจะพูดของเทพที่ผมคิดว่ามันน่าจะดีแล้วก็มันเป็นของเทพที่ มันเกิดประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดอะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าเป็นสายเติมส่วนของเทพชิ้นไหนที่มันแบบเฮ้ยมันทำมามันก็ดีจริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้กับทีมหลักหรือว่าใช้คุ้มเนี่ยก็คงไม่ได้พูดในคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคนของเทพชิ้นแรกเลยที่ผมคิดว่ามันดีนะครับมันมีประโยชน์กับผู้เล่นหลายๆคนนะฮะในเกมก็คงจะหนีไม่พ้นนี่เลยของป๋าเฉอะวัน อันนี้เลยนะฮะเลวาเทนนะก็เป็นของเทพที่ใช้ได้เฉพาะใน PP เท่านั้นนะฮะเมื่อป๋าเดอะวันนะครับลงสนามแล้วก็โจมตีเนี่ยจะไม่สนพลังป้องกันของอีกฝ่าย 30% นะฮะแสดงผลก่อน skill ที่ถูกใช้ด้วยก็คือเอฟเฟกต์เนี้ยจะแสดงผลก่อน skill ที่ใช้งานซึ่งป๋าเดอะวันเนี่ยแน่นอนว่าตัวของป๋าเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเป็น all damage เดี่ยวที่แรงที่สุดในเกมนะครับนะตอนนี้จาก skill 1นี่ก็โคตรแรงนะฮะ ulti ก็ยังแรง นะครับยังมีของเทพชิ้นเนี้ยเป็นตัว boost damage ให้กับป๋าได้ด้วยมันทำให้ทีมใน PP ที่ใช้ป๋าเนี่ยหรือว่า main หลักที่ใช้ป๋าเนี่ยจะมี damage ที่แรงกว่าเดิมถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะอยู่นะฮะถึงมันจะแบบเอ้ยบางคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้แรงเวอร์แบบตูมตามตูมตามปูมปามแต่ว่าผมว่ามันก็แรงนะเอาจริงๆคือมันก็แรงแหละแต่ว่าข้อเสียของอาวุธชิ้นเนี้ยคือมันจะลงได้แค่เฉพาะ PP เท่านั้นนะครับ PVE คือมันจะไม่แสดงผลคนไหนที่เป็นสาย PP แล้วใช้ป๋าเฉอะวันเป็นตัว main หลักของทีมหรือว่าเป็น damage หลักของทีมเนี่ยก็คงต้อง craft อาวุธเทพชิ้นนี้แหละผมว่ามันดีกับผู้เล่นที่มีป๋า ใช้เป็น damage หลักแล้วก็ไม่มีอาวุธเทพของป๋านะครับก็ต้องจัดแล้วแหละนะฮะอาวุธเทพชิ้นนี้นี่คือเบิ่มเบิ่ม แต่ว่าบางทีมอาจจะแบบไม่ค่อยเน้นป้องกันเท่าไหร่ก็คงอาวุธเทพชิ้นนี้คงไม่แสดงผลนะคือแบบมันคงไม่ต่างกับเดิมเท่าไหร่นะถ้าทีมที่ไม่เน้นป้องกันอย่างเช่นตีบานรกเนี่ยแต่ก็แน่นอนว่าป๋ามันมี damage หลักที่แรงอยู่แล้วนะครับจาก skill 1แล้วก็ skill 2รวมถึง ulti ไอ้ passive มันก็ดีนะฮะป๋าเนี่ยคือมันเป็นตัวที่แบบมันแรงอยู่แล้วอะครับ ส่วนอาวุธเทพที่ craft ขึ้นมาเนี่ยของป๋าเนี่ยมันก็เพิ่มให้ป๋ามี damage ที่แรงแต่ว่า <laughs> เดิมๆมันก็แรงอยู่แล้วนะนะฮะนี่ก็คือป๋าเชอร์วันนะครับก็เป็นตัวแรกๆเลยที่ผมแนะนำนะฮะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการ craft อาวุธเทพชิ้นแรก ตัวที่2เนี่ยคงหนีไม่พ้นตัวนี้ทุกคนบานนรก คนไหนที่มีบานนรกเนี่ยควรมีอาวุธเทพของบานนรกด้วยนะครับนี่เลยเดลาฟเนียนะฮะซึ่งทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันชื่อดราวเนียหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ที่จริงมันอ่านว่าเดลาฟเนียนะฮะเป็นของเทพของโอดินนะครับตามประวัติของตำนานนอร์สนะ ของเทพเดลาฟเนียเนี่ย เมื่ออัศวินผู้พ้องตายนะครับหรือว่าเสียชีวิตจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของตัวเอง 15% คือถ้ายิ่งมีเพื่อนในทีมตายตัวบันจะมี damage ที่เพิ่มขึ้นเพราะว่า damage ของบันเนี่ยมันเน้นจากเลือดไงถ้ายิ่งเลือดของบันเยอะ damage ก็จะแรงนะครับตามนี้เลยตาม skill หนึ่งนี่เลยรวมถึงรู้สึกจะเป็น ulti ด้วยนะนะครับ ulti ด้วย แล้วก็ของเทพของบันชิ้นเนี้ยมันจะใช้ได้กับทุกโหมดเลยทั้งโหมดเนื้อเรื่องโหมด PVE โหมด PVP หรือว่าการลงหอคอยก็ใช้ได้นะครับในส่วนของอาวุธเทพชิ้นนี้ คนไหนที่เป็น main ทีมบันหรือว่าเล่นทีมบันเป็นหลักก็ต้องมีอันนี้คือต้องมีเลยหรือไม่ก็บางคนอาจจะแบบเฮ้ยมองว่าป๋าเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นหรือเปล่าก็ craft บันก่อนก็ได้นะครับไอ้2ตัวนี้คือ craft ใครก่อนก็ได้จะ craft บันก่อนก็ได้หรือว่าจะ craft ป๋าก่อนก็ได้อันนี้คือแล้วแต่คนตัดสินใจเลยนะครับแต่ว่า2ตัวนี้ควรมีทั้งคู่นะฮะแต่ว่าจะ craft ตัวไหนก่อนก็ได้นะ นี่ก็เป็น2ตัวหลักในส่วนของตำแหน่ง damage ที่ผมคิดว่ามัน craft แล้วมันคุ้มมากมันคุ้มต่อทีมด้วย มาถึงตัว sup กันบ้างตัว sup เนี่ยก็ผมแนะนำนะ ตัวที่3นะฮะในส่วนของตำแหน่ง damage แล้วก็ตำแหน่งตัว sup เนี่ยควรเป็นตัวนี้ทุกคน ถ้าอยากเอาง่ายๆนะก็เป็นนี่เลย อ่ะเป็นตัวนี้ น้องเมเกอร์ด้านะฮะซึ่งน้องเมเกอร์ด้าเนี่ยตำแหน่งของน้องคือตำแหน่งตัว support แล้วก็เป็นตัว damage ให้กับทีมบอสนกด้วยคือหลักๆของน้องเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ไว้ตีบอสนกโดยเฉพาะเลยลง PVP ไม่ได้นะฮะลง PVE ก็เป็นตัวฟาร์มไม่ได้หลักๆของน้องคือลงบอสนกเท่านั้นของเทพของน้องเนี่ยเมื่อน้องลงบอสนกแล้วก็ถ้าใช้ skill ฟื้นฟูให้กับทีมนะครับจะลบ debuff 1 debuff ออกจากพันธมิตรหรือว่าจากตัวเอง1 debuff นะฮะแล้วก็จะเพิ่ม stack ทั้งหมดของเพื่อนหรือว่าตัวเองนะครับ 8% เป็นเวลา5 turn ด้วยกันซ้อนทับได้ก็คือนี่เลย combo กับ skill นี้ของน้อง Valkyrie Flare นะฮะเป็นการ heal เลือด ทำไมผมถึงต้องให้ craft ตัวนี้ก่อนตัวละครอื่นเพราะว่า ตัวของเมเกอร์ด้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ตีบอสนกไงคือเราต้อง craft ตัวละครที่ตีบอสนกง่ายๆก่อนมันจะทำให้ทีมแบบฟาร์มบอสนกหรือว่าฟาร์มบอสกวางได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าใน patch หน้าเนี่ยมันก็จะมีบอสกวางเข้ามาแล้วนะฮะเราก็ต้องใช้นี่แหละนะครับตัวน้องนี่แหละถ้าอยากลงง่ายๆก็ต้อง craft ของเทพด้วยแต่ว่าถ้าคนไหนไม่ใช้ตัวน้อง ผมก็แนะนำว่าไม่ต้อง craft ก็ได้ อันนี้คือในกรณีที่ใช้ตัวน้องเป็นหลักในการฟาร์มนก หรือว่าฟาร์มกวางเนี่ย คือต้องใช้ของเทพชิ้นนี้ไปช่วยด้วย มันจะง่าย แต่ถ้าคนไหนที่แบบเล่นทีมมาโทน่าหรือว่าเล่นทีมไหนก็แล้วแต่ที่มันไม่มีตัวน้องเนี่ย ก็ไม่ต้อง craft มาก็ได้ นี่ก็คือตัวที่ 3 ที่ผมแนะนำในคลิปนี้แล้วกัน ตัวที่ 4 เป็นตัวของลิเลียฟ้านะครับ คนไหนที่มีลิเลียฟ้าเนี่ย ก็ควรจะมีของเทพชิ้นนี้ด้วยสำหรับ PP นะ นี่ จะเพิ่ม stack ตัวเองทั้งหมด 10%นะฮะต่อ1 effect debuff ที่อยู่บนตัวของเป้าหมาย stack ได้ 5 ครั้ง มันเป็นตัวที่ combo กับเคียวอ่ะ หรือว่าเป็นตัวที่ combo กับอาร์เซเลเดอร์แดง SR ก็ได้นะครับ คือทำให้เป้าหมายติด debuff เนี่ยเอฟเฟกนี้ก็จะทำงานเป็นการเพิ่ม stack นะ แน่นอนว่าตัวของลิเลียฟ้าตัวนี้มี damage ที่แรงเวอร์อยู่แล้วจากทั้ง skill หนึ่งที่เหมือนกับป๋าเฉอะวัน คือจะแรงตามเลือดนะครับ ถ้ายิ่งเลือดเหลือเยอะก็จะแรงนะฮะ แล้วก็นี่เลย passive ของน้องเนี่ย เมื่อโจมตี skill เดี่ยวจะมีความแรง 10%ต่อเลือดสูงสุดของตัวเอง คือทั้ง2อย่างเนี้ย combo กันทั้ง skill 1แล้วก็ passive combo กัน แล้วถ้าเรามีของเทพชิ้นนี้เข้าไปอีกเนี่ย ใน turn แรกนะครับ ถ้าได้เปิดก่อนอีกฝ่าย อย่างผมเนี่ยผมเคยทำคลิปไปหลายคลิปแล้วในส่วนของลิเลียฟ้านะ ถ้า combo กับเคียวเนี่ยเคียวมันก็มีของเทพเหมือนกัน คือมันจะ debuff เผาไหม้ใน turn แรกเลย 1 ตัวเนี่ยคือได้4 debuff เลย มันก็ไป combo กับนี่แหละนะครับ คือถ้าคนไหนที่มีเคียวอยู่แล้วนะครับในคลังเนี่ยแล้วอยากปั้นขึ้นมา ก็ใช้ลิเลียฟ้าทำของเทพลิเลียฟ้าได้นะครับผม แต่ก็แน่นอนว่าเคียวต้องมีของเทพด้วยนะ ถึงจะเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีของเทพก็เล่นได้เหมือนกัน แต่คงจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ แต่เล่นได้ อ่ะคือเลือกเอาเลย ถ้าคนไหนที่เปิดลิเลียฟ้าแล้วได้ลิเลียฟ้ามาตั้งแต่ตู้ที่แล้ว เพราะว่าตอนนี้คือเป็นตัว limited แล้ว แล้วก็ถ้ามีป๋าเฉอะวันนะครับในทีม น้องๆเลือกเอาเลยว่าจะเล่นลิเลียฟ้าหรือเล่นป๋า ถ้าเล่นลิเลียฟ้าเนี่ยต้องมีเคียวอยู่ในทีมด้วย ถึงจะเล่นได้ แต่ว่าถ้ามีป๋าก็ไม่ต้องมีก็ได้นะครับเคียวเนี่ย คือเลือกเอาได้นะ อยากเอาลิเลียเป็น solo damage ก็ได้ หรือว่าเอาป๋าเป็น solo damage ก็ได้ ก็ทำของเทพไว้ด้วย อ่ะนะฮะนี่ก็เป็น 4 ตัวหลักนะครับที่ผมแนะนำในคลิปนี้นะฮะเป็นตัว damage ตำแหน่ง damage นะ เรามาถึงตัว support กันบ้างนะฮะตัว support เนี่ยตัวแรกเลยที่ผมแนะนำให้ทำนะครับก็คือตัวของเกาเทอร์นะฮะ อ่ะเกาเทอร์ตัวไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เทพเกิน เอาเป็นตัวปกติอ่ะไอตัวเกาเทอร์แดงเกาเทอร์เขียวอ่ะอยู่ไหนนะอ่ะนี่นะครับของเทพของเกาเทอร์ชิ้นนี้เนี่ย ทุกครั้งที่ตนเองใช้ skill buff หรือว่า debuff ก็คือ skill 2นะครับนี่เลย หรือว่า skill นี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าขั้น 2 นะ จะเพิ่ม stack พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง 1%แล้วก็จะ stack ได้หมด 10 ครั้งนะครับ ยกเว้น PP แล้วก็ศึกทำลายล้างนะฮะ คือเป็นของเทพอูเลอร์ที่ไว้ใช้ลงพวก PVE อ่ะหรือว่าลงพวกบอสนก ไอ้บอสนกเนี่ยมันส่งผลได้เยอะเลยแหละ เพราะว่าเกาเทอร์มันต้องแบบเลื่อนขั้นการ์ดเลื่อนขั้นการ์ดไง เลยต้องมีไอของเทพชิ้นเนี้ยเป็นตัวช่วยในการ boost stack ของเพื่อนร่วมทีม ให้มันผ่านดันได้ง่าย ๆ แล้วก็เป็นของเทพที่ใส่ได้ทั้งเกาเขียวแล้วก็เกาแดงนะของเทพชิ้นนี้ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวของนี่เลยทุกคนอาร์เธอร์แดง Excalibur ถ้าเป็นผู้เล่นที่ craft ของบรรนรกไปแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะคิดว่าจะ craft ทีมไหนต่อดี หรือว่าจะ craft ของชิ้นไหนต่อดี ก็คงจะหนีไม่พ้นอันนี้เลยถุงมือเกล็ดน้ำค้างนิฟไฮนะฮะ เมื่อเลือดตัวเองหรือว่าเลือดตัวของอาร์เธอร์ต่ำกว่า 20%จะถอน debuff ที่ตัวเองติดไว้นะครับ แล้วก็จะฟื้นเลือดให้กับตัวเองเต็มหลอด มันจะเหมือนเอฟเฟกของลูเกา แต่ว่าลูเกาเป็น passive อันนี้เป็นของเทพนะฮะ เอฟเฟกเดียวกันเลย จำกัดได้ 1 ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้น แล้วก็จะทำงานได้ทั้ง PVE แล้วก็ PvP ด้วย ซึ่งผมก็พูดไปแล้วนะฮะว่าทีมเนี้ยนะครับ ทีมบรรนรกเนี่ยเป็นทีมที่ลงได้ทุกโหมดในเกมทั้ง PVP แล้วก็ PVE ด้วย หรือว่าคนไหนที่ไม่ใช้ทีมบรรนรกก็เอาตัวอาร์เธอร์ไปใส่ให้กับทีมอื่นก็ได้ที่เป็นมนุษย์เนี่ยได้เหมือนกัน หรือว่าไปใช้คู่กับทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้นะฮะ คือไออาร์เธอร์มันใช้คู่กับทีมไหนก็ได้ แล้วยิ่งของเทพของอาร์เธอร์อันเนี้ยมันไม่ได้ fix ไงว่าลง PvP เท่านั้น เราก็ใช้อาร์เธอร์ไปลง PVE ก็ได้นะครับ ก็แนะนำว่าคนไหนที่อยากจะเล่นง่ายๆ อยากมีตัว taunt อยากมีตัวที่มาปกป้องทีม ก็นี่แหละนะครับอาร์เธอร์ตัวนี้ก็ช่วยได้นะฮะ ก็ craft ของเทพไปด้วยอาร์เธอร์มันจะมี 2 ชีวิตเลย แถมล้าง debuff ด้วย คือดีมากนะฮะ ของโคตรดี แล้วก็ตัวที่ 3 เนี่ย อันนี้ก็ผมเปิดให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เข้า แต่ว่ามันจะเข้าใน patch นี้แหละนะฮะ ก็คือนี่ของเทพของอลิซาเบธนางฟ้า ของเทพของอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ยคือการเพิ่ม shield ให้กับตัวเองนะครับ หรือว่า skill นี้ มันจะเพิ่ม shield ให้กับโล่อันเนี้ย 12%คือโล่เดิมๆมันก็ถึกอยู่แล้ว ยังมีของเทพที่ <laughs> มันเพิ่มโล่แบบเป็นเพิ่ม stack โล่อะให้มันถึกขึ้นไปอีกอะแล้วก็ใช้ได้ทั้ง PvP แล้วก็ PVE ด้วย คืออย่างดี นี่ก็คือตัวที่ 3 นะฮะที่ผมจะแนะนำให้ทำอลิซาเบธนางฟ้า ตัวที่ 4 ก็คงจะเป็นตัวนี้ทุกคน อ่ะ เป็นตัวนี้เลยนะฮะ เป็นของเทพของเมอร์ลิน เมื่อตนเองใช้ skill กับศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเอง 20%แล้วก็จะแสดงผลก่อน skill ด้วย คือมันจะ combo กับ skill 2 ของตัวเองได้อะให้เมอร์ลินเนี่ยเปิด skill debuff ตัวเองไปก่อน แล้วก็ใช้ skill อื่น คือมันจะแรงนะครับ มันก็แรงมากอยู่นะฮะ ในส่วนของเทพชิ้นนี้ แต่คงต้องเป็นคนที่รักเมอร์ลินนะ <laughs> ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ใช้เมอร์ลินโลลิเป็นตัว main หลักให้กับทีม ก็ไม่ต้อง craft ของเทพชิ้นนี้ขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าถ้าคนไหนที่ใช้เมอร์ลินเป็น main หลัก คือมันใช้ได้ทั้ง PvP แล้วก็ PVE ด้วยนะ ถ้าใช้เมอร์ลินเป็นหลักเนี่ย ก็ควรจะ craft ของเทพชิ้นนี้ขึ้นมา มันจะทำให้บาลิสต้าของน้องเนี่ย คือจิ้มทีนึงอะรู้เรื่องเลยนะฮะ มันแรงมาก แต่ว่าต้องติดเอฟเฟกต์ debuff นะอีกฝ่าย โอเคนะครับ นี่ก็คือของเทพของน้องเป็นอันดับที่ 4 แล้วกันนะฮะ อันดับที่ 5 นี้เป็นตัวทางเลือกแหละ คนไหนที่เล่นทีมบันก็ควรจะมี คืออย่างนี้ดีกว่านะครับ craft บันก่อน แล้วก็มา craft อาเธอร์ แล้วก็มา craft ตัวนี้ ก็แน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนนี้เลย ลุงทวีโก้นนะครับของเทพของทวีโก้นเนี่ยแฮยาอินแฮยาเนี่ย เมื่อเริ่ม turn จะมอบ effect taunt ให้กับตัวเองหรือว่าลุงทวีโก้2 turn นะครับ จะเพิ่ม stack พื้นฐานของเลือดด้วย 30%คือถ้าทวีโก้ลงมาในสนามเนี่ย ตัวของลุงแกจะมี effect taunt มันเอาไว้ combo กับอาเธอร์นะครับ ถ้าอาเธอร์ตายส่วนใหญ่เขาจะตีอาเธอร์ก่อน พออาเธอร์ตายเนี่ยไอทวีโก้ก็จะลงมาในทีม ทีนี้แหละของเทพมันก็จะทำงานไง มันก็เลยแบบเป็นตัว taunt อีกตัวหนึ่งที่ช่วยทีมได้ใน2 turn นี้ คือยังไงก็แล้วแต่อีกฝ่ายก็ต้องตีทวีโก้อะ <laughs> นะ แถม passive ของทวีโก้ก็ดีนะครับ combo กับทีมบันนรกได้ นี่แหละนะครับ นี่ก็คือคุณลุงทวีโก้นในตำนานนะฮะที่เป็นตัวหลักของทีมบันเลยนะฮะตัวนี้ ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยถามว่าดีไหมก็ต้องมีตัวละครหลักที่ผมแนะนำไปก่อนเนี่ยตัวละครอื่นค่อย craft ขึ้นมาก็ได้นะครับ อันนี้คือแนะนำเลยอ่ะโอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของของเทพในคลิปนี้ อ่ะแล้วก็รีเกมแล้วด้วยเมื่อกี้ <laughs> โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็หวังว่าผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้ว่าจะ craft ของเทพชิ้นไหนดีที่เป็นของเทพฟรีที่เขาจะแจกใน patch นี้นะ ก็ตามคลิปนี้เลยทุกคนนะครับ หลักๆก็คงเป็นเนี่ยตัวละครพวกนี้ในคลิปเนี่ยทั้งหมดก่อน ถ้าคนไหนที่ craft ของเทพของตัวละครในคลิปนี้ทั้งหมดแล้ว ก็ไป craft ตัวอื่นก็ได้ อย่างมามัสก็ได้ หรือว่าอย่างเมอร์ลิน gen เก่าก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นานๆทีจานหมีจะมีความรู้ก็ต้องคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีผม ไปแล้ว